อ่ะไปต่อเรื่องของนางแบบสาวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ถูกตำรวจเนี่ยไปบุกจับในข้อหาที่ไปโฆษณา ชักชวนให้มีการเล่นการพนันว่าอย่างนั้นเถอะ ตำรวจที่ไปจับเนี่ยภายใต้การนำของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี นี่นะครับเป็นผู้การจ๋อใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับเป็นผู้บังคับการตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังไปจับ
อืม
นางสาวอารยาสุวรรณโชติ
เออ
อายุ 28 ปี
นี่พี่แป๊ะ
ครับ
เขาบอกงานนี้เนี่ยสาวสวยไปจับสาวสวยนะ
เหรอ
นี่
สาวสวยคนแรกคือใครที่ไปจับ
สืบนครบาล
สืบนครบาล
เขาเรียกว่า รุ่น หลานรหัสของผู้การจ๋อกับสารวัตรแจ๊ะอีกทีหนึ่ง
ครับ
เออ
เขาก็บอกว่าเป็นนักเรียนหลักสูตรการสืบสวนคดีอาญานะคดีอาญาประทานโทษรุ่นที่ 115 ไปจับกุมหมายความว่าผู้ต้องหาก็เป็นผู้หญิงก็ต้องเอาตำรวจเป็นผู้หญิงเนี่ย
อ่า อ่า
นะครับนำหมายจับไปจับ
ตำรวจก็สวย
เหรอ
คนที่โดนจับเป็นผู้ต้องหาก็สวย
<laughs>
สวยจับสวยงานนี้
เอาเดี๋ยวฟังในเรื่องของเนื้อหาก่อนได้ไหม
ฮะ <laughs> ครับครับ
นะครับคนที่ถูกจับอย่างที่บอกว่าเป็นนางแบบสาวนะฮะคุณอารยาสุวรรณโชติอายุ 28 ปี
ครับ
ฉายาชื่อเล่นว่าอิงฟ้านี่นะครับนางแบบสาวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังไปจับได้ที่บ้านนะฮะจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเคหะร่มเกล้า
อ่า
15 แยก 6 ถึง 1 แขวงคลองสองต้นนุ่นอำเภอเขาเรียกว่าเขตลาดกระบังนะในกรุงเทพมหานคร นี่สมัยเป็นนางแบบนะคุณบรรจง
ครับ
สวยไหมล่ะ
จะไปรู้ได้ไงภาพเบอร์อย่างเงี้ย
เอาเหรอ
<laughs> เออแต่
ก็
ผมก็ดู
ดู
มีเขาโครงความสวยอยู่นะ
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
นางแบบ ก็คนติดตามเยอะก็น่าจะสวยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
สืบเนื่องมาจากว่าตำรวจสืบนครบาลได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่านางสาวอารยาเป็นนางแบบสาวเนี่ยมีพฤติการทำคอนเทนต์โฆษณาให้กับเว็บพนันออนไลน์หลายเว็บไซต์นะครับเพื่อชักชวนให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยไปเล่นพนันออนไลน์ต่อมาวันที่ 9 กันยาที่ผ่านมาเวลา 8 โมงเนี่ยชุดจับกุมได้นำทีมไปตรวจค้นที่บ้านพักของเธอนะครับแล้วก็ไปจับกุมตัวเธอตรวจยึดโทรศัพท์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์พบการใช้งานบัญชี Facebook และ Instagram ของนางสาวอารยามีผู้ติดตามร่วมกว่า 200,000 คนได้โพสต์เนี่ยทำคอนเทนต์โฆษณาให้เว็บพนันออนไลน์หลายเว็บมีการตั้งระบุชื่อเว็บด้วยมีการแปะลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์การพนันออนไลน์และก็มีข้อความอันเป็นการชักชวนให้ประชาชนทั่วไปไปเล่นการพนันออนไลน์จริงซึ่งก็ได้จับกลุ่มได้พร้อมของกลางหลายรายการอย่างที่ว่านี้ หลังจากจับกุมนะครับนางสาวอารยาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและก็ให้การว่ายอมรับว่าตัวเธอเนี่ยได้โพสต์โฆษณาเว็บพนันออนไลน์ด้วยตัวเองจริงโดยมีผู้ว่าจ้างให้โพสต์ โฆษณาชักชวนในเว็บพนันออนไลน์โดยได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนประมาณเดือนละ 40,000 บาทและก็ทำมาแล้วหลายครั้งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสาเหตุที่ตัดสินใจทำความผิดในลักษณะนี้เนื่องจากว่าหลงผิดและก็มีปัญหาเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็เลยตัดสินใจทำลงไปขอน้อมรับความผิดและยินดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายฟังเสียงเธอหน่อยครับ
เวลาลงคลิปอะไรไปแล้วมัน mass เขาก็จะแบบติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วรายได้เราเนี่ยที่พีคๆสุดเนี่ยเท่าไหร่คะที่แบบมีคนมาจ้างเราโพสต์เยอะๆเนี่ย
ไปประมาณ2-3 หมื่น30,000 40,000ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
40,000
เพราะว่าไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างหนูก็ไม่ได้
มีเว็บ
โปรโมทเว็บอย่างเดียว หนูก็ทำอย่างอื่นด้วยหนูก็
นี่แหละครับลักษณะที่ตำรวจสืบนครบาลไปจับกุมเนี่ย
ครับ
เวลาเอาตัวไปที่ สถานที่ที่จะไปสอบนี่นะ จะต้องมีการนั่งรถแบบนี้ ผู้ต้องหาก็นั่งตรงกลาง
ครับ
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็ประกบซ้ายขวาแล้วก็ให้สัมภาษณ์ลักษณะนี้ นี่
ตำรวจก็สัมภาษณ์สอบถาม
ใช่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 
ผู้ต้องหาก็ตอบคำถาม
มีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยยังไม่เห็น
อะไรฮะ
เวลาตำรวจสายสืบนครบาลไปจับเนี่ยจะเอามานั่งให้กับผู้การจ๋อเนี่ยสัมภาษณ์
ครับ อ๋อ
ผู้การจ๋อก็จะมีการแนะนำ ถาม ว่าทำไมอะไรยังไงแล้วก็จะเปรียบเทียบว่าลักษณะแบบนี้ทำผิดอะไรยังไง
ครับ
นะครับก็จะชี้แนะว่าในทางที่ถูกต้องเป็นแบบไหนอย่างไรใช่ไหม
อ๋อ อันนี้คือต้องให้ผู้การปิดจบ
ให้ผู้การปิดจบ แต่ผู้การคงจะไม่ว่างเมื่อวานนี้
เหรอ
นะก็เลยให้สัมภาษณ์ในรถแทน
อ๋อ
ครับ
ก็ ครบถ้วนนะฮะ
คุยต่อที่เรื่องสวยอ่ะ
ไม่หรอกก็เนี่ยแหละ เรื่องของโฆษณาเว็บพนันเนี่ย มันก็อย่างนี้แหละโดนจับกันเยอะ บางทีก็บางคนนะเขาก็ยอมเสียค่าปรับ เพราะว่ามันปรับก็หลักหมื่นอะไรเงี้ยแต่เขาก็ได้เงินเดือนละหลายหมื่นเนี่ย
ครับ
ก็ยอมก็มีนะ
ค่ะ
คือรู้ว่าผิดอ่ะแต่ว่าก็เห็นว่า ค่าปรับมันก็ไม่เยอะ กับถ้าเทียบกับเงินที่เขาได้เนี่ย บางทีบางคนเขาก็แบบยอมเสี่ยงที่จะทำผิด
แต่คุณอิงฟ้าเนี่ยเป็นข่าวมาเป็นระยะระยะนะ
แล้วก็มาโดนจับ คนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็สุดท้ายก็อย่างที่ว่าเนี่ยมาถูกจับ ด้วยความจริงมันก็เปิดเผยออกมา
ครับ
ครับ
อิงฟ้า
นี่นะ
อิงฟ้า
เหรอคะเคยเป็นข่าวมาแล้วนะ
ฮะ ก็เห็นเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆอ่ะอิงฟ้าอิงฟ้า
คนละคนกับที่เป็นดารานะพี่
อิงฟ้าเปล่า
คนละคนกับที่เป็นนางงามกับดารานะ
ไม่ใช่อิงฟ้าวราหะอันนั้นคนละคน พี่แป๊ะ
ค่ะ
เขาชื่ออิงฟ้าแต่คนละคนกัน
อิงฟ้าอารยา
อัน
นี่
นี้เพิ่งจะเป็นข่าว
เหรออิงฟ้าอารยาสุวรรณโชตินะผมผิดไปแล้วโอเค
โอ้โห
ไม่หานนะคะพี่
โอเคโอเค
เออ
ขอโทษ
ครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้ระบุนามสกุลเนี่ยอิงฟ้าคนมีชื่อตั้งเยอะแยะ
โอเค